มาดูเคล็ดลับที่ดูแลผิวแบบง่ายๆเลยค่ะ โปรจิ๊บจะใช้เซรั่มนะคะในการดูแล แล้วก็ยกกระชับใบหน้าค่ะ ขั้นตอนแรกจะทาเซรั่มลงไปก่อนนะคะ เวลาทาเนี่ยให้เราลูดปาดขึ้นเฉียง สี่สิบห้า องศานะคะ หน้าผากเราดันขึ้นค่ะ ตาเราก็ลูดไปที่ไหล่ผม เปลือกตาเราลูดไปที่ขมับสุดไหล่ผม หน้าผากดันขึ้นแบบนี้ค่ะ พอเซรั่มเนี่ยเขาซึมลงสู่ผิวเสร็จแล้วเราก็จะตามด้วยครีมค่ะ โปรจิ๊บก็จะทาครีมนะคะ ตามด้วยครีม ตำแหน่งที่หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วใช้ฝ่ามือนะคะในการดันค่ะ ลูดขึ้น หนึ่ง สอง สาม ทำจุดละ ห้าถึงสิบ ครั้งได้เลยนะคะ หลังจากนั้นตามด้วยกำปั้นเลยค่ะ ถ้าเกิดคนไหนที่มีปัญหาใบหน้าหย่อนคล้อยนะคะ ให้ใช้สเต็ปนี้ตามทำได้เลยนะคะ จุดละสิบครั้งค่ะ ร่องแก้มกำปั้นลูดขึ้นค่ะ สิบครั้งค่ะ ใต้ตาทำมือเป็นตะขอแล้วเราก็เกี่ยวขึ้นนะคะ สิบครั้ง หางตาดันยกขึ้นค่ะ เปลือกตาลูดขึ้นไปค่ะ บริเวณคิ้วดันยกขึ้นค่ะ ห้าถึงสิบ ครั้งนะคะ มันจะดูเล็กลง